Gonna be my lucky day.
เอาละฮะก็สวัสดีจิโกรักปันสำหรับท่านผมนี่เหี่ยวว้าวเจอกันผมและตอนนี้ก็อยู่ที่วิเอาต้าคาแปดแปดผมนี่เหี่ยวเว็บนี้ผมโอ้โหเอาต้าคาแปดแปดผมมีโปรโมชั่นมากมายสมาชิกหน้าใหม่เข้ามาสมัครบอกเลยผมมีโปรโมชั่นโบนัสและกิจกรรมให้เล่นเพียบเลยผมนี่ดูกันอยู่ add ไลน์ไปผม แอดเอาต้าคาแปดแปดผมหรือ ใต้คอมเมนต์ของร้านผมไม่ได้สมัครใจกันได้ผมเว็บใหญ่เว็บตรงมั่นคงปลอดภัยผมการันตีผมเว็บนี้ชัวร์สุดล้านเปอร์เซ็นต์เลยผมนี่ครบจบในเว็บเดียวต้องไปเดียวเอาต้าขาแปดแปดผมนี่เอาเรื่อง และต่ออีกแค่ผมนี่เกมใหม่ค่ายพีจีนะสัตว์นี้ผมโอ้ย สมบัติอัญมณีผมโอ้ยระวังอัญมณีว่าช้อนเข้าที่หน้าผมโอ้ยจัดให้ทีเดียวนี่แล้วก็เจอแรงมา วันนี้ว่าตั้งใจมาจัดให้สุดไม่สุดไม่ออกบอกเลยผมนี่อย่าละว่าที่ขุดอัญมณีช้อนเข้าที่หน้าผมนี่เกมใหม่พีจีสำหรับพีจีครับผมจัดไป สายไปก่อนผม auto สักสิบทีว่าชีวิตไปแป๊ะผมสายไปผมมาไม่ต้องหัวผมยืนหนึ่งอยู่แล้วผมนั่งกระดิกตีร้อยผมมีกำไรแน่นอนผมอยู่ที่ว่าจะมากจะน้อยจะมวยจะเด็กจะช้าจะไวจะอะไรไม่รู้แต่มีกำไรแน่นอนถ้ามากกว่าเว็บนี้ผมสล็อตเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นผมนี่ปลอดภัยแล้วเปอร์เซ็นต์ผมมีโปรโมชั่นมากมายผมสมาชิกหน้าใหม่เข้ามาสมัครผมโอ้โหโปรโมชั่นเลือกดูนี่พวกนี้ดูหมดเพราะโปรโมชั่นเยอะเกิน <laughs> ตอกย้ำความมันเข้าไปผมมาเลย เกนี่ไม่มีแล้วมาผมโอ้โห combo ต่อเนื่องคูณยิ่งเยอะบอกเลย scatter มาก่อนสองสามตัว scatter ต้องสามตัวครับมาดิโอ้ยไปจะโวยอะไรกับเนี่ยโอ้โหเบอร์มาเบลเปิดมาก็เอาแล้วผมสิบการหมุนฟรีจัดไปผมก็บอล
Let's dig up some treasure.
เว็บตรงผ่านเอเย่ scatter เข้าง่ายอยู่แล้วผมจัดไปคูณขยับตามรอบสะสมตัวคูณได้ด้วยผม อะไรกับเนี่ยแม่จะโวยโอ้ยเซ็ตยอเลยผม เอาหน่อยอะไรก็ได้เอาขอมาก่อนเชียร์ไปไปผมก็บอกเว็บตรงแตกง่ายอยู่แล้วผม scatter เข้าง่ายต้องเว็บนี้ผมโอ้ยมีกำไรแน่นอนนั่งกระดิกตีรอไปก่อนผมมาดิ แจ๋วดิ สวยดิ combo เยอะยิ่งดีมาดิ สวยดิมาจะโวยโอ้ยมาแล้วผมเอาแล้วเป็นเลยจังหวะผมเอาหน่อยมาดิต่อเนื่องโอ้โหคูณเต็มช่องเลยผมโอ้โหลอดช่องสิงคโปร์จัดไปโอ้โหคูณเท่าไหร่กับเนี่ยคูณสิบแปดโบ๊ะบ้าไปผมโอ้โห แม่จะโวยเต็มคาราเบลโอ้เธอหวานเจี๊ยบโอ้โหของแท้ของแท้ เว็บนี้ตอนนี้เกมเรียกแตกรีบรีบ add ไลน์ไปผมหรือใต้เป็นของเราผมนี่จัดกันได้ผมนี้สมัครอยู่ผมโอ้โหเมกาไปแล้วเมกาก็ชูอยู่ซูเปอร์โอ้โหเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหกผมโอ้โหเลขโคตรสวย โอ้โหอะไรครับเนี่ยอาจารย์ตะวันชั้นเจ็ดโอ้โห แม่จุกโว้ย มาเหลืออีกห้าทีผมโอ้ยตอนนี้ว่านายก็ตีร้อยแล้วผมโอ้ยจะว่าอัญมณีว่าพุ่งใส่เข้าที่หน้ามาดิโบะมาไปทีขอให้ช็อตหนึ่งแจ๋วดิ มาดิหูรออยู่ที่ผมโอ้โห แม่เจ้าโว้ เอาแล้วคูณสิบแปดเป็นเท่าไหร่คูณยี่สิบเจ็ดบอกบ้าไปนะผมโอ้โหเต็มกระเบลโอ้เธอหวานเจี๊ยบโอ้โหเราชาวสิงคโปร์จัดให้ผมโอ้โห อะไรครับเนี่ยยิงหมุนยิงมายิงหมุนยิงแตกผมมือไปประเภทโอ้โหจัดอีกสี่พันแปดหกสิบโอ้โหเต็มคาราเบลเลยผม มาต่อจังสี่ไป โอ้ยอะไรครับเนี่ยโอ้โหตอนนี้ว่านักเด็กตีเราตอนนี้ว่าจะมากจะน้อยแค่นั้นเองผมแต่มีอยู่แล้วโอ้โหทีท้ายส่งท้ายได้ป่ะ ส่งท้ายมีไหมมาดูยอดดีกว่าเซ็ตยอดสูต่อสองข้อที่ไก่พันร้อยยมลอยหมอดจัดให้เต็มคาราเบลรอดช่องสิงคโปร์ หมื่นสองผมโอ้โห เข้ามาไม่กี่ทีผมหมุนไม่กี่ที scatter เข้าบ้าไปแล้วโอ้โหโคตรสุด ไร้คำบรรยายผมพร้อมพูดหมดแล้วเองโอ้ยพูดไปเรื่อยเป็นไงผมเว็บนี้ตอนนี้เกมนี้แตกดีผมรีบจับกันได้นะผมนี่ add ไลน์ไปผมหรือใต้ไม่ถูกลาผมนี่นี่สัตว์จากได้ผมเว็บนี้ผมการันตีผมเว็บตรงผ่านเอเย่นสล็อตแตกง่ายต้องเว็บผมมีโปรโมชั่นมากมายผมและมีกิจกรรมให้อีกเพียบเลยผม เว็บนี้ยืนหนึ่งด้วยการแตกผมการันตีผมล้านเปอร์เซ็นต์เลยผมเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นนี่ตองตองจ้ำผมโอ้ยแล้วก็อยู่แรงเกมใหม่ พี จี แตกง่ายเกินผมโอ้ยไปหาเกมอื่นเล่นดีกว่า ขอขิงนะผม สุดจริงๆผมเว็บนี้ของแท้ของแท้บอกเลยผม โอเคผมขอตัวไปจัดเกมอื่นต่อดีกว่าผมนี่ฝากกดถูกใจกดติดตามกันผมนี่เฮ้ย ปลื้มใจที่ผมเว็บตรงแตกง่ายโอ้ยขอตัวไปก่อนผมอ้าวเรื่อง